โผคณะรัฐมนตรีอนุทิน 1 ถูกปรับใหม่อีกครั้ง โดยมีการย้ายตำแหน่งสำคัญ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ที่เดิมคาดว่าจะคุมกระทรวงกลาโหม ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกระทรวงยุติธรรมจะมาจากโควต้าคนนอก โดยกระทรวงยุติธรรมมีกระแสข่าวเชื่อมโยงถึงนายตำรวจระดับสูง อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ที่ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด โควต้าพรรคภูมิใจไทยยังคงครองเก้าอี้ส่วนใหญ่ราว 12 ตำแหน่ง โดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล นั่งนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขณะที่รายชื่ออื่น ๆ เช่น นายทรงศักดิ์ ทองศรี นั่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย และนางสาวซาบิดา ไทยเศรษฐ์ คุมกระทรวงวัฒนธรรม สำหรับโควต้าคนนอกที่ชัดเจนแล้ว ได้แก่ นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว เสนอดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ คุมคลัง และนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังอยู่ระหว่างการพิจารณา